ไอ้ตรงนี้ที่เกตเปิดเนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ที่เราสมัครไว้ นะคะ เซิร์ฟเวอร์นี้มันจะไม่อยู่ในเครื่องเรา เราจะรีโมทเข้าไปนะเพื่อที่จะมันจะสามารถ run ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถึงแม้ว่าเราจะปิดเครื่อง ปิดจอไม่อยู่ไม่อยู่หน้าคอมก็ตามนะคะ อันนี้มันก็จะ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คู่เงินถ้าจะเปิดกราฟใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดคู่เงินออกมา ถ้าหาไม่เจอนะคะ เข้าไปตรงที่ view นะคะ ดู symbol แล้วก็เรียก ให้มันโชว์ทุกตัวนะคะ ในกรณีที่เราหาสินทรัพย์บางตัวไม่เจอนะคะ เปิดทุกตัวเลย EA จะทำงานหนึ่ง ตัวต่อหนึ่งกราฟหนึ่งชาร์ตนี่คือหนึ่งชาร์ตนะคะ นี่คือหนึ่ง account นะคะ ใน account เนี่ยสามารถเปิดได้หลาย ๆ ชาร์ตนะคะหลาย ๆ สินทรัพย์ นะคะ สามารถลง EA ได้หลายตัว แต่หนึ่งหน้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งกราฟเนี่ยจะลงได้แค่ตัวเดียว นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองลงลงให้ดูนะคะ ต้องไปก๊อป EA มานะคะ เช่นมันอยู่ตรงไหน เราเอาไว้ตรงไหนนะคะ เราก็ไปก๊อปมันมานะคะ เสร็จแล้วนะเข้าไปที่ไฟล์นะคะ เข้าไปที่ Open Data Folder เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะคะ เข้าไปที่ Expert นะคะ ตัวที่เป็น EA ให้เข้าไปวางใน Expert ตัวที่เป็น Indicator ให้ไปวางในตัวที่เป็น Indicator นะคะ ถ้าไปวางผิดผิดช่องผิดกลุ่มเนี่ย มันจะไม่ทำงาน แต่แล้วเข้ามาดูตรงนี้ Navigator นะคะ ดูคำว่า Expert ถ้าหา EA ที่เราวางเมื่อกี้ไม่เจอก็ refresh หนึ่งครั้งนะ พอ refresh เสร็จมันก็มานะคะ อันนี้แสดงว่ามันเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ของ ของกระดานเทรดแล้วนะเดี๋ยวจะลงเป็น GOLD Spike แล้วกันนะคะ double click เห็นไหมมันจะบอกว่า EA เนี่ยชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำงานกับสินทรัพย์ไหน นะคะ อย่างเงี้ยทำงานในสินทรัพย์ของ ทองคำนะคะ ใน time frame ที่เท่าไหร่ก็คือหนึ่งชั่วโมง นะคะที่ เอช หนึ่ง นี่คือหนึ่งชั่วโมง เอาไปใส่ที่สามสิบนาทีได้ไหมได้ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันจะไม่เท่ากับหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรา test มาแล้ว สิบห้านาทีก็ได้ คือได้ทุก time frame แหละ มันก็ออกออเดอร์นั่นแหละ แต่ว่าความเสี่ยงและกำไร maximum มันไม่ได้อยู่ที่ time frame อื่น มันอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเข้าไปอยู่เข้าไปดูตรง common นะคะ common เนี่ยจะ บอกว่าเราจะ ให้มันทำงานอัตโนมัติ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้มันจะไม่ทำงานอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็คือให้มันออกออเดอร์ทั้ง buy ทั้ง sell นะ แล้วก็ให้มาทำงานอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วนะมาดูที่ input นะคะ ถ้ามันเล็กไปก็ ดึงมันลงมา ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของ EA ซึ่งค่า default ของ EA เนี่ย มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน และมันไม่ได้เหมาะกับทุกพอร์ตนะคะ เราต้องรู้ว่าพอร์ตของเราเนี่ยมัน มันมีความเสี่ยงหรือว่ามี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 ความ secure ขนาดไหนนะ ถ้าพอร์ตใหญ่ก็จะ secure มากกว่านะคะ ตัวนี้คือชื่อของ EA นะคะ Lot divide นี่คือ มันจะเป็นตัวหาร อย่างเช่นตัวเนี้ยก็คือ สองหมื่น ก็คือจริงๆแล้วมันจะเป็น สองหมื่น เซนนะคะ เพราะนั้นพอร์ตเนี้ยจริงๆแล้วมาตรฐานของมันก็คือ สองร้อย เหรียญ นะคะ แต่สมมติว่าเราฝากไปที่ร้อยเหรียญนะคะ เราอาจจะต้องมา ปรับตัวเนี้ยเป็น สี่หมื่น นะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยง เพราะว่าพอร์ตเราเล็กลงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคือถามว่าพอร์ตเล็กๆอ่ะทำได้ทำได้หมดเลยทำได้หมดเลย เพียงแต่ว่าเราอาจต้องมาลดความเสี่ยงตรงนี้นะคะ ยิ่งตัวเนี้ยถ้าเป็นเลขที่เยอะมันก็จะมีความปลอดภัยสูง แต่ว่ามันก็จะทำกำไรได้น้อยเหมือนกันนะคะจากที่มันจะออกออเดอร์ประมาณสักวันหนึ่งประมาณสักสิบออเดอร์อย่างเงี้ยมันอาจจะออกแค่สามออเดอร์ นะคะ แต่ว่ามันก็จะปลอดภัยสำหรับพอร์ตเล็กๆนะบางคนบอกว่าเปิดที่ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญมาได้ พี่ก็อาจจะเพิ่มตัวนี้เป็นแปดหมื่นก็ได้ มันก็ออกแหละ แต่มันจะออกน้อยหน่อย อาจจะวันละหนึ่งออเดอร์หรือสองออเดอร์ เพราะว่าเงินเรามันเงินเรามันน้อยนะคะ แต่ถือว่าในเกตพยายามทำให้มันยืดหยุ่นที่สุดละ เพราะว่า อ่า EA หลาย ๆ เจ้าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เปลี่ยน นะคะ แล้วบอกเขาแล้วเขาก็บอกว่า ใส่เงินเข้าไป สองพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญ หมื่นเหรียญเนี่ย เพื่อที่ จะไม่ให้คนที่ซื้อ EA ไปไม่มีความเสี่ยง แล้วตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์ cut loss ที่เกตบอกนะคะ ตัว default เนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบอกว่าโห ไม่ไหวอะหมอเกตผมรับได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เปลี่ยนนะคะ พอมันติดลบเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตัด cut loss ให้เราอัตโนมัติ แต่บางคนบอกว่าโอ้ผมผมคิดว่ามันยังทำงานได้มันยังสู้ไหว เปลี่ยนเป็นสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมด อยู่ที่เราเลยนะคะ อยู่ที่ความพอใจของเราเลยนะคะ Max Order เนี่ยก็คือรวมกันเนี่ยก็คือสองหลอต จริงๆแล้วถ้าพอร์ตเราน้อยมันไม่ถึงหรอก นะคะ ก็สองหลอตได้สำหรับน่าจะเป็นพอร์ตที่ประมาณพันเหรียญขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอร์ตเราน้อยเนี่ยมันไม่ถึงหรอกนะคะ อาจจะปรับก็ได้ค่ะ อาจจะปรับเป็นหนึ่งหลอตก็ได้ เพราะมันออกเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันไม่ถึงหรอกหนึ่งหลอตอะ ที พี ที พี ที่เท่าไหร่ ในตรงนี้คือบอกว่า ที พี ที่พันจุด นะคะ ก็คือ มันถ้ามันวิ่งไปเนี่ยพันพันพันจุดเนี่ยมันก็จะ take profit ให้เราเลยนะคะ Martingale lot เราอย่างมาดูกราฟตัวนี้ อย่างกราฟตัวนี้ค่ะ อย่างกราฟอย่างเงี้ย เห็นไหมกราฟมันเป็นแบบกราฟขาขึ้นใช่ไหมคะเราก็รู้ว่าว่ามันกราฟขาขึ้น แต่มันไม่มีกราฟไหนที่ขึ้นไปแบบ ไปอย่างเงี้ยตรงๆอย่างเงี้ยเหมือนตรงๆแบบเนี้ยอันนี้คือแรงข่าว แรงตกใจของตลาด นะจริงซึ่งมันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ซึ่งกราฟเนี่ยมันก็จะมีเงี้ย ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อเหมือนกันสมมติว่าอันเนี้ยมันคือมันคือเทรนขาขึ้นใช่ไหมคะในขณะเดียวกันเนี่ยสมมติว่า EA ตัวเนี้ยมันไปออกออกออเดอร์ตรงเนี้ย ปึ้ง แต่กราฟมันย่อลงมา ใช่ไหมคะไม้ที่สองจะออก หลอตเท่าไหร่ ไม้ที่สามจะออกหลอดเท่าไหร่ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะทำกำไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม เหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะสมมติว่า EA มันออกตรงเนี้ย มันก็เป็นขาขึ้นถูกนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ากราฟมันย่อลงมานะคะ ดังนั้นไม้ที่สองก็จะเข้า เขาจะเข้าไม้ที่สอง เขาจะเข้าไม้ที่สาม ซึ่งในตัว default มันจะเขียนไว้ว่าไม้ที่สองจะคูณด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ เช่นไม้แรกเนี่ยออกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม้ที่สองเนี่ยมันอาจจะออกไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กว่าๆไม้ที่สามมันออกเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง มันจะออกประมาณสามไม้นี่แหละ ไม่ไม่เกิน นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาแล้วเวลาที่กราฟมันแบบกลับตัวไปในทิศทางปกติเนี่ย มันก็จะทำกำไรได้เยอะเพราะมันมีไม้ที่มันใหญ่อยู่ข้างล่างถูกไหมคะนะแต่ว่าเราบอกว่าโอ้โหหมอเกตแม่งเสี่ยงจังเลยอ่ะผมปรับได้ไหมได้ ปรับเป็นหนึ่งจุดหนึ่งหรือปรับเป็นหนึ่งจุดศูนย์ให้ไม้มันเท่ากันก็ได้ นะอยู่ที่เราเลยนะคะ แต่ถ้าเรา run พอร์ต demo ที่ หนึ่งพัน เหรียญหรือว่า ห้าพัน เหรียญเนี่ยก็ลองใช้ตัว default ไปก่อน นะคะ ดูที่ว่าแบบเฮ้ยมันทำกำไรได้ได้ขนาดไหน แต่ว่าถ้าเราไปลงพอร์ตจริงที่มันมีขนาดที่เล็กกว่า อยากให้ปรับ ปรับเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นค่าของมัน เนี่ยตรงเนี้ยเราจะแก้ได้ ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นค่าของ EA ละ ซึ่งเกตก็ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้แตะ แต่ว่าเกตก็ไม่ได้ล็อกไว้อะนะสำหรับคนที่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ที่อยากให้ให้ปรับก็คือตัวนี้นะคะ ตัว um, spread filter นะคะ ตัว default มันคือที่ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าบางคนไปใช้โบรกเกอร์ที่ spread ต่ำค่า spread ต่ำค่า spread นี่คือค่าธรรมเนียมของโบรกนะคะ คือถ้าถ้ามันห่างห่างเยอะๆเนี่ยคือ spread สูงเนี่ยคือเราเสียเปรียบนะคะดังนั้นนะค่า spread มันก็ควรจะอยู่ประมาณนี้แหละยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยอืมสามสิบ อะไรเงี้ย อย่างตัวนี้เห็นไหมคะค่า spread มันอยู่ที่ยี่สิบ นะคะอย่างเงี้ยมันก็ยังทำงานอยู่ แต่ในจังหวะที่มันผันผวน ค่า spread อาจจะถ่างออกไปที่ประมาณ สามสิบห้า อะไรเงี้ยสามสิบสอง สามสิบแปด ได้ และ EA เนี่ย ถ้าเราตั้งไว้ที่สาม ยี่สิบห้า เนี่ย มันจะล็อกตัวเองอัตโนมัติ มันจะไม่ออกออเดอร์ เพราะว่ามันจะไม่เข้าในเงื่อนไขที่มันต้องออกออเดอร์ ดังนั้นถ้าใครใช้ XM Exness อะไรเงี้ย อยากให้ มาปรับไปอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ แต่ถ้าใช้พวก ไอ คิว ไอ คิว Market หรือว่า อี ซี เอ็น อะไรเงี้ยไม่ต้องปรับ เพราะว่า spread มันต่ำต่ำมากๆ ต่อไปเราต้องไปขออนุญาตกระดานเทรดให้ EA มาทำงานอัตโนมัติ ตอนนี้คือ EA มันเข้ามาอยู่ในกระดานเทรดแล้วเห็นไหมคะ มันมีชื่อและมันมีตัวตุ๊กตาอยู่นะคะ ตัวตุ๊กตาเนี่ยมันยังหน้าบึ้ง การที่ตุ๊กตาหน้าบึ้งแสดงว่ามันไม่ทำงาน นะคะ ดังนั้นเราต้องไปขออนุญาตกระดานเทรดให้มันทำงานนะคะ เข้าไปที่ Tool เข้าไปที่ Option แล้วก็มาดูที่ Trade เห็นไหมคะ ครั้งแรกเนี่ย ก็ติ๊กติ๊กตรงนี้นะคะ อนุญาตให้มันทำงานอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Expert นะคะ EA ก็อนุญาตให้มันทำงานอัตโนมัติ บนกระดานเทรดนี้นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมมันน่ายิ้มละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้ากราฟวิ่งมันก็จะทำงานนะคะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะปิด EA ปิดการทำงานของ EA ก็มาปิดตรงนี้นะคะ Auto Trading ปิดเห็นไหมหน้าก็บึ้งละ โดยที่ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ก็ปิดแค่ตัวนี้นะคะ ถ้าจะเปิดก็เปิดแค่ตัวนี้นะคะ ตรงนี้มีข้อสงสัยไหมคะ
แสแสดงว่าเวลาที่เราจะเวลาที่เราจะซื้อสินทรัพย์ใหม่ก็ต้องมาเซตใหม่ทุกครั้งไหมฮะ
ตรงนี้ถ้าไม่ เอ่อตัวนี้มันสำหรับทองคำอะค่ะ มันจะไม่มันจะไม่ทำงานในในตัวอื่น
อ๋อ ในสินทรัพย์อื่นโอเคครับ
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เก็ตลง EA ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลง EA ไปห้าตัวนะคะ การที่เราลง EA ไปห้าตัวเนี่ย อันนี้เกตยัง run เป็น demo อยู่นะ เออ พยายามจะดูว่าเอ๊ะถ้าเรา combo EA แล้วทุกตัวเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะกำไรไหมขาดทุนไหมอะนะคะเออ ก็ตอนนี้ก็คือพอร์ตเริ่มต้นอยู่ที่พันเหรียญนะตอนนี้ขึ้นมาเกือบห้าพันเหรียญละนะแต่ยังติดลบอยู่นะ position ยังติดลบอยู่ เดี๋ยววันจันทร์มันก็จะพยายามเคลียร์ เคลียร์ให้นะคะ ก็อันนี้คือสินทรัพย์เดียวกันนะคะ ก็คือทองคำหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ EA ต่างกันนะคะ ก็คือนี่ EA หนึ่งตัว อันนี้ EA หนึ่งตัว อันนี้ EA หนึ่งตัว อันนี้ EA หนึ่งตัวนะข้อดีก็คือ เนื่องจาก EA เนี่ยมันทำงานโดยเงื่อนไขต่างกันนะคะ ดังนั้นอ่ะพอมันเข้าเงื่อนไขของใครอ่ะคนนั้นก็จะออก มันก็จะเห็นว่ามันออกเร็วกว่า การที่เราไปใส่ไว้ในพอร์ตเดียวๆแต่ข้อเสียก็คือเวลาที่มันโดนลาก มันก็มีสิทธิ์ที่โดนลากพร้อมกันนะคะ ซึ่งการโดนลากอ่ะสมมติเราบอกว่าไอเนี้ยคือเรายอมรับการขาดทุนได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้นี่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ across สามสิบนะ มันตัวละ สามสิบ ดังนั้นอ่ะการโดนลากเนี่ยมันก็จะมันก็จะมีความเสี่ยง EA ของเกเนี่ยก็จะใส่การแก้ไม้เข้าไปละ ดังนั้นการโดนลากเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงมากนะคะ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าสิ้นเดือนเนี่ยพอร์ตตัวเนี้ยจาก หนึ่งพัน เหรียญอ่ะมันจะไปที่เท่าไหร่นะคะ อาจจะใส่ไปสักเท่าไหร่ ห้าพัน เหรียญก็ได้ แล้วลง EA ทุกตัวนะคะ ลากลงแบบนี้เลยนะคะทุกตัว พอร์ตที่เหลือก็เอาลงทีละตัวก็ได้นะคะ หนึ่งพัน เหรียญลงทีละตัว ในขณะเดียวกันอ่ะอยากให้มีพอร์ตที่ใช้เทรดมือหนึ่งพอร์ตที่ไม่มี EA นะเออหนึ่งพอร์ต เอาไว้ฝึกในการเทรดมือนะคะ เพราะจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ย ตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นตัวที่แบบเออจะทำกำไรเยอะหรือทำกำไรน้อยอะไรเงี้ย EA คือทำกำไรได้แค่สม่ำเสมอแค่นั้นเอง EA แต่ละตัวเวลามันทำงานอ่ะ มันก็จะทิ้งร่องรอยไว้แบบนี้นะคะ แล้วบางทีมันก็จะดูรกแบบนี้ แบบนี้นะคะ มันทิ้งรอยเท้าไว้ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่ object object list นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ลบนะคะ ลบมันไปเลย ถ้าเราขี้เกียจถ้าเราขี้เกียจมันก็จะมีเยอะนะคะ แต่ถ้าเราแบบเออลบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่มีผลต่อการทำงานของของ EA นะคะ ลบได้เลยนะคะ จะได้ไม่ลบด้วย เนี่ยแล้วก็ลบมันไปนะ ลบได้เลยนะคะเนี่ยลบเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ EA ที่ชื่อว่า uh, Go Flying เนี่ย เป็นการทำงานที่ detect กับ divergence นะคะ การกลับตัวเวลามันมีการกลับตัวเนี่ย เมื่อกี้มันมันเขียนขีดหลายตัวนะมันเจอการกลับตัวปุ๊บเนี่ย มันก็จะออกออเดอร์ให้นะคะ EA ตัวที่ชื่อว่า Gold Spike เนี่ยมันออเดอร์ไม่บ่อย ก็คือออกออเดอร์ประมาณวันละครั้ง หรือวันละสองครั้ง หรือบางทีสองวันครั้ง แต่เวลามันออกออเดอร์อ่ะมันได้คำใหญ่ เพราะมันเก็บตั้งพันจุดได้ไหมก็คือเราสามารถที่จะเปิด EA แล้วใช้เทรดมือเนี่ยในการคัดลอกมันก็ได้ อย่างเช่น เวลาที่แถบตัวนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเกิดมาตรงไหนอะนะ แนวโน้มของกราฟจะวิ่งเข้าหาแถบเสมอ แล้วมันก็จะย่ำอยู่ในแถบเนี่ยพักหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วมันก็จะเลือกทาง ถ้าแท่งเทียนสีเขียวคาบเส้นนะคะ แท่งถัดไปเนี่ยมันจะลงมา test แล้วก็แท่งถัดไปเนี่ยมันจะออกออเดอร์ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอะเห็นมันว่าเฮ้ยไปแท่งประมาณแท่งที่สองแท่งที่สามนะ เราสามารถออกออเดอร์อีกพอร์ตหนึ่งนะ พอร์ตมือนะคะ buy ได้เลย
อืม
นะคะ copy มันได้เลยนะคะ แล้วสมมุติว่าวันจันทร์เนี่ยไอ้แถบตัวเนี้ยมันมาโผล่ข้างบนอะสมมตินะคะแต่กราฟก็ต้องขึ้นไปไปหาแถบ แล้วนั้นเราก็จะสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าเฮ้ยเราสามารถออกออเดอร์อะไรได้บ้าง แต่ถ้าแถบมันอยู่ด้านล่างนะคะกราฟตัวนี้มันก็จะลงข้างล่างลงมา test ข้างล่างก่อนมันจะย่ำอยู่ประมาณสักสองสามแท่งเทียนนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเลือก ถ้ามันมีสีเขียวคาบเส้นข้างบนนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นแท่งสีแดงคาบเส้นด้านล่าง มันก็มีโอกาสที่จะพุ่งลงนะคะนี่คือการทำงานของ EA Gold Spike ตัว Golden Farm นะคะ จริงๆ Golden Farm เนี่ยเป็นตัวต้นแบบนะคะของตัว Go Flying นะคะ ก็คือตอนแรกที่แกทำอ่ะแกยังเอา indicator ตัวเนี้ยเอาไปใส่ใน EA ตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ <laughs> ก็เลยทำมาตัวแยกกันนะคะดังนั้นตัวนี้เลยเป็นตัวเดียวที่ที่ที่มีแยก indicator อยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเสถียรนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องความเสี่ยง เพราะว่าถือว่าเป็นตัวดั้งเดิมเนาะเออเก็เลยเอามาให้พวกเราใช้ดูนะคะ ตัวเนี้ยก็คือจะไม่ไม่หวือหวาแต่ว่าทำกำไรได้ทุกวันนะคะ การันตี สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกวันเลย ตัวนี้เป็นตัว gap นะคะ ตัว prototype ของมันอ่ะก็คือ Smart เอ พี จี นะคะ แต่ตัวที่เกตเอาจะเอาไป launch เนี่ย เอาไปขายข้างนอกเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ย จะเป็นชื่อว่า Go Gap Golden Gap นะ ถ้ามันเกิด gap ที่ตรงไหน imbalance ตรงไหน เช่น gap อยู่ตรงนี้นะคะ gap อยู่ตรงนี้นะคะไปโทษที นี่นะคะ กราฟวันจันทร์ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปข้างบน เพื่อไปปิด gap ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะเลือกว่าจะขึ้นต่อหรือลง แต่ว่าถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยมองได้เลยว่ามันจะขึ้นไปปิด gap ตรงนี้ก่อน ส่วน GOLD นะคะ GOLD เนี่ยเป็นตัวที่ออกออเดอร์ตลอดเวลาตามเทรนด์นะคะ ตัวนี้ทำกำไรสูงสุดต่อวันนะ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะ ไม่ใช่ต่อเดือนต่อปีได้เลย แต่ขณะเดียวกันก็เป็นตัวที่แบบมีความเสี่ยงสูงที่สุดด้วยนะคะ มีความเสี่ยงสูงที่สุด มีความเสี่ยงโดนลากสูงที่สุด เพราะว่าอย่างมันออกตามเทรนด์อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เทรนขาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ออกขึ้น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  บางอันมันก็ลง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 เนี่ย มันก็ยังออกขึ้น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 อยู่อยู่เรื่อยๆนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมองว่าโอ๊ยอะไรเนี่ย ออกออเดอร์อยู่นั่นแหละ มัน มัน มันลงอ่ะเนี่ย แต่มันรู้แล้วว่าเทรนมันขึ้นอะไรเงี้ย มันออกบ่อยมากนะคะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เกจะมองว่ามัน มันเป็นตัวที่ดีนะ แต่เกจะพยายามจะแก้ไอ้ตัวที่มัน มันออกแบบออเดอร์แบบบ้าระห่ำ เออ เพื่อจะลดความเสี่ยงของพวกเรา เพราะว่าเกตไม่ได้ส่งเสริมให้พวกเราฝากเงินเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเรามีทุนเยอะ ตัวเนี้ยก็คือถ้ามีทุนประมาณพันเหรียญ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ ดีมากๆ แต่ถ้ามีร้อยสองร้อยเหรียญ ตัวนี้เสี่ยง เสี่ยงสูงมากนะ